ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมไม dislike40 วันนี้เราอยู่ Toram Online กับการอัปเดตของวันที่ 17 นะเดือน 6 ปี 67 นะครับ ก็นะเหมือนเดิมคลิปนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของสวมใส่พวกบอสพวกมินิบอสอะไรต่างๆนะฮะของที่อัปเดตเข้ามาในแพ็คนี้เนาะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับก่อนจะไปรับชมเนื้อหาก็ฝากไปมาเก็บไปด้วย สำหรับท่านที่ต้องการซื้อสปีน่านะฮะสั่งทำของได้ยังก่อนนะรอ 9 ปีมาจะดีกว่านะครับเพราะของมันเปลี่ยนหน้าประจำปีนะครับก็นะประกาศไปตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับว่าใครที่กำลังจะซื้อไอ้พวกครบรอบ 8 ปีอะไรเงี้ยพวกอาวุธอะไรเงี้ยนะครับก็ระวังกันด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอีก 2 อาทิตย์นะโดยประมาณนะมันจะมีอีเวนต์ครบรอบ 9 ปีมาแล้วนะครับมันจะเป็นการเปลี่ยนถ่ายของประจำปีเลยแหละนะพูดง่ายๆนะครับโอเคก่อนจะไปรับชมรับฟังเนื้อหานะก็ฝากแบบเกมไปด้วยสำหรับท่านที่ต้องการซื้อสปีน่าสั่งทำของนู่นนี่นั่นนะสามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับโอเค map ใหม่นะมันก็จะเริ่มที่ แผนที่เดิมที่อัปเดตครั้งที่แล้วนั่นแหละนะครับพวกไอ้บอสมัดกูดแฮนนะครับโอเคพอเข้าไปมันก็จะมีเนื้อเรื่องนู่นนี่นั่นนะครับแล้วเราก็จะมาโผล่พบเจอกับมอนพวกนี้นะเป็นทุ่งราบรกร้างนู่นนี่นั่นนะครับมาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ อันไอตัวนี้มีหมวกนะครับผม drop ไปหมดแล้วนะเดี๋ยวเราก็มาเปิดดูกันเลยนะครับว่ามันเป็นอะไรยังไงบ้างนะอันนี้เป็นดาบสั้นนะน้องแมงปอนี่น่าจะเป็นแหวนนะโอเคหมวกของคือ item แผ่นนี้เยอะนิดนึงนะครับเยอะกว่าปกตินิดนึงนิดเดียวนะนี่ก็เป็นมีดสั้นนะฮะมีดหลอมละลายนะฮะเพิ่มความเสียหายไร้ธาตุ 5% อาวุธเจาะเข้า 5% ทำลายการป้องกัน 5% นะฮะต้านธาตุน้ำลบ15นะ มีอาวุธเจาะเข้าด้วยนะช่างใจกันเอาแหวนนะเป็น AGI 10นะ AGI แค่10นะไม่ใช่ 10% นะการฟื้นฟูวาวอย30แล้วก็เพิ่มการโจมตีด้วยอาวุธ 50% นะครับ ส่วนหมวกเนี่ยหมวกนี่เป็นหน้ากากใบไม้นะฮะเป็นวิส10นะฟื้นฟู MP โจมตีบวก20 attack เพิ่มขึ้นเมื่ออัพ ATR 30% นะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะแหวนกับ มีดมันมีหน้าตาอยู่แล้วโอเคไปดู map ต่อไปกันดีกว่าเท่าที่ดูนะแผ่นนี้อัปเดตเข้ามาไม่ค่อยมีจุด farm ที่ผมแนะนำนะอยากจะแนะนำเท่าไหร่เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแตกเนาะมันกว้างนะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ โอเคเมื่อมาถึง map นี้นะครับก็จะมีนะครับยูมาโน่นะประสิทธิ์นะมีหมวกนะครับมีอุปกรณ์เวทนะไอตัวนี้ก็จะมีไม้เท้านะครับ หมวกอันที่2เป็นอันนี้นะ Silver Crown Sylvan Crown อะไรสักอย่างนะ attack 10% MATK 10% นะความเร็วโจมตีบวก5นะความเร็วไล่บวก5ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งอะนะครับ มันเป็นของมันธรรมดาไปนะมันเป็นของมันธรรมดาแล้วออกมาหน้านี้ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะแต่ใดๆก็มันก็มีอันที่ดีกว่าเยอะแยะมากมายไกลกองนะครับนี่ก็เป็นหน้าตาของมัน นะครับในส่วนของอุปกรณ์เวทจะเป็นอันนี้นะครับท่านผู้ชม เป็นอันนี้เนาะ ออฟมันนะเป็น ATK base เริ่มต้นที่212นะครับแล้วก็เป็นธาตุดินความเร็วโจมตีบวก 50% ความเร็วไล่400ต้านธาตุดิน 30% นะเมื่อเราสวมใส่มันจะเป็นอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างนี้เลยนะมันจะรอบตัวเรานะท่านผู้ชมนี่ มันจะเป็นรอบตัวเราอย่างเงี้ยนะครับมันก็ดูแปลกๆหน่อยแต่ก็สวยดีนะทำทรงทำสีก็ว่าไปโอเคแล้วนี่เป็นไม้เท้านะครับที่ drop จากไอ้ตัวเมื่อกี้แหละนะมันก็จะใหญ่ๆหน่อยนะมันก็ดูบึกบึนดีนะครับ นี่ก็เป็นออฟของมันนะเป็น base ATK เริ่มต้นที่2 424นะครับเป็นธาตุลม MATK 9 ความเร็วโจมตีบวก500ความเร็วไล่บวก 50% นะครับ ไปมีอะไรอีกหมวกบอกไปแล้วเนาะ จุด farm ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วมอนรู้สึกว่าจะเกาะหนานะโดยเฉพาะเนี่ยยูมาโน่เนี่ยเกาะหนามากเลยโอเคมาถึงจุดนี้ก็จะเจอกับ mini boss นะครับ mini boss คือมอนเล็กนี่จะเป็นมอนเดิมหมดเลยนะครับแล้วก็จะมี mini boss นะครับมานี่แหละ คาเรลิฟนะครับหินมันเป็นหินถ้าผมจำไม่ผิดได้เป็นหินอัปเกรดอาเกราดิสนะครับก็ตามนี้เลยนะครับในส่วนของธนูของ mini boss นะครับมันจะเป็นอันนี้ผมเอาขึ้นมาไว้ข้างบนอย่างโอเคอันนี้ เป็นคันธนูพินนะครับเป็นธาตุดินนะพลังโจมตีระยะไกลบวก 11% นะ MP 300ฟื้นฟู MP โจมตีบวก 15ต้านภาวะผิดปกติ 15% ความเร็วในการเคลื่อนที่บวก 10% ถือว่าเยอะนะครับถ้าเกิดตีเป็นASPD ก็ 1,800 นะแล้วก็ Attack เพิ่มขึ้นเมื่ออัพอิน 100% อันนี้ก็ดูไม่มีแก่นสารเท่าไหร่นะครับหน้าตามันเป็นอย่างนี้นะ ไม่ว้าวนะครับไม่ว้าวนะ ถามว่าใช้ได้ไหมมันก็ได้แต่สำหรับผมมันไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะครับ ก็ช่างใจกันเอาโอเคต่อไปก็ โอเคผมก็ลืมเลยนะครับลืมตี mini boss ให้ดูเมื่อกี้ไปทำคลิปจะจบอยู่แล้ว <laughs> มา โอเคนะ mini boss ลองมันตีธรรมดานะท่านผู้ชมมันตีแรงหน่อยนะครับ บอสถ้าอยู่กันเป็นตี้นี่จะไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะมันจะปอๆนิดนึงอะ หลบด้วยพยายามหลบ skill ด้วย skill แรงนะ ดูสังเกตมอนรอบๆครับ มันอืดมากมันรอบๆ โดดจึ๊บ ทำไมตีไม่แรงอ๋อไม่ได้ใส่ชุดไอ้นี่ แป๊บนึงค่อยๆตีไปนะครับ บอสมันจะปอๆนิดนึง มอนถือว่าโหดมากนะครับแบบเนี้ยเอาจริง โอ้เกือบตายนะครับ ประมาณนี้เนาะมันไม่ได้ตียากครับแต่ต้องหลบท่าหน่อยท่ามันแรงนะท่านผู้ชมระวังกันด้วยนะโอเคต่อไปก็ไปบอสกันดีกว่าพอเข้าสู่ area นี้มันก็จะไม่มีอะไรแล้วนะท่านผู้ชมมันจะเป็นมอนเดิมๆนะครับมันจะเป็นมอนเดิมๆมอนเก่ามอนของ2 map ที่แล้วไม่รู้จะมีไว้ทำไมเหมือนกันตรงนี้เนี่ย ไปต่อไปก็ เจอบอสกัน ดีกว่า นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปหาจุดแถบให้ดูก่อนนะ จุดแถบมันจะหายากนิดนึงนะครับข้อมูลบอสได้จะเป็นบอสธาตุดินอีกแล้วนะครับ ตรงนี้เนาะก็จะมีไม้เท้ามีโล่นะ มีคริสตัลอัปเกรดคริสตัลอัปเกรดเป็นของเวลัมนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ลูกธนูนะ มีของ drop 3ชิ้นด้วยกันนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวไปเปิดจุดแถบให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะ ลูกธนูต้องทำการทำลายชิ้นส่วนนะเพื่อให้ได้มาเนาะ เพราะฉะนั้นจุดแถบนะ ต้องทำลายชิ้นส่วนให้ครบด้วยนะครับ ที่จริงมันอยู่ส่วนไหนไม่รู้แหละนะ แต่ทำลายให้ครบนะ <laughs> โอเค จุดแถบบอสจะมีมือทั้งสองข้างเลยนะครับ อีกจุดหนึ่งจะหายากหน่อยคืออยู่ข้างหลัง นะ มือข้างนี้นะครับ ข้างนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งจะอยู่ข้างบน นี่ตรงกลางนี่เห็นไหมมันจะหายากหน่อยต้องอยู่ห่างๆนะท่านผู้ชม ก็ไม่ต้องไปสู้แล้วก็ได้มั้ง ระวังท่าบอสดีๆนะครับ ถ้าบอสมีท่าสัดส่วนนะ ท่านี้แหละสัดส่วนท่าปล่อย ไอ้นี่ วงเวท ไม่ได้ใส่ของไอ้นี่มาด้วย ไม่ได้ใส่ของโจมตีมา ก็คงจะไหวอยู่มั้ง ท่านี้ระวังนะครับ โดนหนาปุ๊บสตันทันที ไหลมาเปล่าอ๋อไม่ใช่ ปล่อยลำแสง ตีแบบนี้แหละอะ ไม่ต้องใช้คาตานะละก็เอาตัวนี้ตีไปเลยแล้วกันนะ ท่านี้แรงนะครับ ต้องระวังนะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่อ๋อเรียบร้อยผม เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ท่านี้แรงมากเป็นท่าสัดส่วนนะครับ ต้องระวังนะ แคบจัดโบ๊ะโบ๊ะ เอาอีกแล้วอ่ะท่านี้อีกแล้วอ่ะ ค่อยๆตีไป บอสก็คือกันนะไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะ <laughs> โดนท้ายบทเข้าไป น้ำตาจะไหล ท่านี้โดนแล้วสตันนะครับ ท่านี้ปล่อยมาอย่าโดนทั้งที่ไม่มีการ์ดนะแท้งทั้งหลาย แรงมาก จิ้มเข้าไป นะครับ นี่ก็เป็นบอสนะก็ตามเนี้ย pattern ก็ตามนี้เลยนะครับ คงไม่ต้องเอาคาตานะมาแล้วแหละ มันไม่โหดมันไม่โหดเนาะ บอสตัวแรกเปิดมานี่โหดจัดนะครับ โอเค นอกจากนี้นะก็ยังมีของอีก2ชิ้นนะที่สามารถ craft ได้ที่ร้านตีเหล็กนะครับ โดยจะมีส่วนประกอบของไอเทมที่ map ใหม่ด้วยนะท่านผู้ชม ซึ่ง2ชิ้นก็เป็นหมวกเนาะ แล้วก็อาวุธ2อย่างนะครับ ที่สามารถสายช่างสามารถ craft มาลงออฟอะไรได้แล้วก็จะมีธนูกับ คาตานะนะ ถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวผมไปดูให้ จะมีธนูนะครับเป็นธนูนี่ธนูใต้ทะเลลึกนะครับ base เริ่มต้นอยู่ที่319นะ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นคาตานะนะครับ เป็นทะเลลึกไร้ซึ่ง สะท้อนไร้สิ่งสะท้อนนะครับก็เป็น base เริ่มที่213นะครับ สายนี่น่าสนใจอยู่นะพูดถึงสายไอ้ดิวสแลชนะครับ เพราะ base ATK ของอาวุธสำคัญต่อการเพิ่ม damage เนาะยิ่งสูงยิ่งดีนั่นเองนะครับในส่วนของหมวกนะหมวกก็จะมีอยู่2อย่างเนาะ หมวกก็จะมีนะฮะผ้าปิดปากเกียร์สังเคราะห์นะหรือว่าแมสนั่นแหละนะครับ เป็นแมสมาเลยนะครับทำสีอาจจะสวยอยู่นะแล้วภาพปกติ 20% นะ ลดการดูดซับ 30% ต้านธาตุลม 40 ลดการดูดซับนี่ไม่รู้ว่าคืออะไรนะออฟอันใหม่หน้าตาแปลกๆอีกแล้วนะครับ อีกอันนึงจะเป็นเสื้อคลุม อิน อะไรอะอินอะไรอินซีธนูเหรออ่านไม่ออกนะครับเพิ่มการโจมตีด้วยอาวุธ 100% นะครับพลังโจมตีระยะ ไกลนะบวก 10% นะความเร็วในการโจมตีบวก 500 เมื่อติดตั้งดาบสั้นนะจะได้พลังโจมตีระยะใกล้มาอีก 10% นะเมื่อติดตั้งโบกันนะความเร็วในการโจมตีบวกอีก 500 นะครับก็ถือว่า ใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่ระดับหนึ่งเลยแหละนะครับลืมบอกไอเทมบอสเนาะเมื่อกี้โอเคในส่วนของไอเทมบอสเนี่ยไม้เท้านะฮะมันจะเป็นธาตุดิน MATK 11% พลังการโจมตีระยะไกลบวก 11% เพิ่มการโจมตีด้วยเวทมนต์110% นะความเร็วไล่บวก 1,100 นะฮะ MATK เพิ่มขึ้นเมื่ออัพ AG 100หลบหลีก 110% นะฮะลด damage พื้นกับดัก 25% แล้วก็ตอน stream นะเล่น patch อัปเดตก็มีคนถามว่ามันดีไหมมันน่าใช้ไหมผมสำหรับผมยังว่าผมว่ายังมันกลางๆและไม่ถึงกับว้าวนะครับ ก็ลองไปชั่งใจกันดูนะอัพ AG นะได้ MATK ก็นะไม่รู้ดิผมไม่รู้จะ อธิบายยังไงอ่ะมันก็ครึ่งๆกลางๆไม่รู้จะไปบิ้วยังไงนะครับ นี่เป็นหน้าตาของมันสวยมากผมถูกใจแอปมันนี่แหละนะครับแผ่นนี้บอกตรงถูกใจแอปไม้เท้านะครับ โอเคต่อไปเป็นโล่นะนี่คือหน้าตาของโล่มันนะครับเอาไปทำสีเล่นกันเองนะ หน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีออฟอยู่ที่การฟื้นฟูกา 31% นะฮะพลังกา 31% ความเร็วการโจมตีบวก 31% นะเพิ่มการโจมตีด้วยเวทมนต์40 ต้านทานอาวุธกับต้านทานเวทอย่างละ 10% เมื่อติดตั้งสนับมือนะความเร็วไล่ลบ 75% นะครับ ก็ถามว่าดีไหมผมก็ค่อนข้างที่จะว้าวอยู่นะเพราะว่าเป็นโล่ที่เพิ่มความเร็วโจมตีให้เราถึง 31% นี้ไม่ธรรมดานะมีตรงมีต้านมาให้ด้วยนะ ถือว่า work ผมว่า work อยู่ในระดับหนึ่งเลยแหละถ้าเป็นสายพวกก็ทงก็แทนก็น่าจะดีขึ้นไปอีกเพราะมีต้านให้อีก10นะมันไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอกแต่มันมีให้นะครับโล่เป็นโล่ที่ดีนะครับต่อไปลูกธนูนะลูกธนูยูมาโน่นะเป็นธาตุดินเนาะพลังโจมตีระยะไกลบวก 1% ความเร็วขึ้นที่ 3% อัตราคี 5% ก็ถามว่าดีไหมก็ดีนะครับก็ถือว่าดีอยู่นะก็มีความเร็วขึ้นที่ให้อะไรอย่างงี้พลังโจมตีบวก 1% นะ แล้วก็ base เริ่มต้นอยู่ที่226นะมีอัตราคีให้อีก5ด้วยนะครับโอเคนะสำหรับการอัปเดตของวันที่ 27 มันก็มีอยู่แค่นี้แหละท่านผู้ชมแผนพัฒนานะครั้งต่อไปในเดือนหน้านะก็จะมีทั้ง 9 ปีเนาะครบรอบ9ปี 9 ปีแล้วนะครับ แล้วก็ มีระบบร้านค้าเข้ามานะครับ ในส่วนของพวก skill ต่างๆเนาะก็จะมีการทยอยนะเปิดตัวในภายในนี่แหละ ครึ่งปีหลังนี่แหละนะครับก็หลังจากอีเวนต์ ครบรอบหรืออีเวนต์หอยอ่ะอีเวนต์ summer นะฮะผ่านไปก็คงจะมี skill มีข่าว skill อะไรออกมานะให้ได้เห็นเนาะมีตัวอย่างนะคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ในส่วนของปีหน้าเนาะผู้พัฒนาก็มีแผนที่จะเพิ่มนะครับ skill ของสายหลักต่างๆเนาะดาบคู่ดาบนะหอกนู่นนี่นั่นนะฮะคาตานะเนาะมีแผนที่จะเพิ่ม skill เข้ามานะ คร่าวๆอยู่ที่ประมาณอาวุธละ3 skill นะฮะในที่นี้ไม่ได้หมายถึง tier ใหม่เข้ามานะเป็นแค่การอัปเดต skill ใหม่เข้ามานะครับแต่ก็อย่างว่าน่าจะเป็นการอัปเดตที่ทำให้เราเนี่ยแตกแขนงของสายต่างๆออกไปได้อีกอะผมคิดว่าอย่างนั้นนะไม่ก็มาเสริมตัวเก่าซึ่งบางสายผมมองว่ามันก็ไม่มีอะไรให้เสริมแล้วนะ ก็อาจจะมีแบบทิศทางใหม่ให้เราได้เล่นกันนะครับก็รอติดตามนะโทรแรมกันต่อไปนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฝากอีกรอบหนึ่งสำหรับร้านนะครับ Black Market นะก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นการซื้อ M นะครับ จะทำของนะซื้อของตามทำของตามสั่งนะ ID 200 off นะฮะนู่นนี่นั่นนะสามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือ live stream สำหรับวันนี้ตกหล่นอะไรไปกับขออภัยบ๊ายบายครับ